สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับเส้นลายมือ by ซินแสไฮนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องหลังจากสักลายมือเศรษฐีไปแล้วนะคะ ควรจะเสริมยังไงเพื่อที่จะให้เส้นลายมืออะค่ะ แสดงอิทธิพลหรือว่าส่งผลได้เร็ว หรือว่าเห็นผลได้ชัดเจนเร็วยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะก็คือพอหลังจากเราสักลายมือเศรษฐีนะคะเพื่อกระตุ้นให้มันเส้นทำงานมากขึ้นนะคะเราก็ต้องไปทำบุญเสริมนะคะเพิ่มพลังบุญให้กับเราคนที่จะเป็นเศรษฐีได้ต้องมีบุญนะคะก็คืออาจจะทำอาอาจจะไปทำบุญสะเดาะเคราะห์นอนลงศพบังสุกุลเป็นบุญสกุลตายก็ได้นะคะหรือว่าจะไปถวายสังฆทานหรือว่าจะเป็นปล่อยปลาเติมน้ำมันตะเกียงหรือว่า นั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระก็ได้หรือว่าจะ ไปปฏิบัติธรรมถือศีลแปดก็ได้นะคะเพราะว่าการที่เราสร้างบุญบารมีอะค่ะให้เราทำบุญบ่อยๆอะค่ะมันก็จะช่วยกระตุ้นเส้นลายมือให้ทำงานเห็นผลเร็วมากขึ้นนะคะในการสักลายมือเศรษฐีเสร็จนะคะค่ะจะยิ่งกระตุ้นให้เราบางคนถ้าบางคนก็มีบุญเก่าอยู่แล้วนะคะก็ถ้าเราไปทำบุญตรงนี้อาจจะ วันหรือสามวันหรือเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะส่งผลให้เส้นลายมือทำงานที่เร็วแล้วก็บางคนก็อาจจะถูกหวยหลังจากสักไปอาจจะถูกหวยก็ได้บางคนก็จะมีโอกาสในเรื่องของการที่แบบว่าการงานอาชีพดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้เห็นผลเกิดอะไรต่างๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้นนะคะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ